เข้าเดือนกรกฎาคมกันแล้วนะคะเรามาเช็คดวงกันหน่อยค่ะว่าคนแต่ละวันเกิดนะคะดวงเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะวันจันทร์นะคะสิ่งที่เด่นจะเป็นในเรื่องของโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยจะประทานสิ่งดีๆมาให้คุณแนะนำนะคะการบูชาให้ไหว้พระศิวะในช่วงประมาณสองทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมเท่านั้นจะเป็นหนึ่งผลหนึ่งหวีก็แล้วแต่จุดธูปสิบหกดอกขอพรจากพระศิวะนะคะมองให้เห็นพระจันทร์นะคะขอในเรื่องที่คุณอยากได้สองเรื่องนะคะเรื่องแรกค่ะปาฏิหาริย์มหัศจรรย์การหมดหนี้อย่างที่สองคือได้งานที่ดีขึ้นได้ตำแหน่งอย่างรวดเร็วเรื่องนึงที่อยากแนะนำนะคะใครที่ทำธุรกิจขอให้มีลูกค้าเข้ามาเพิ่มลองขอพรแบบนี้ดูนะคะคนที่เกิดวันจันทร์แนะนำนะคะให้คนวันจันทร์นะคะหาแหวนนะคะที่เป็นแหวนเงินนะใส่ที่นิ้วชี้ข้างซ้ายนะคะขอให้เป็นทรงแบนก็จะช่วยเสริมดวงได้เยอะเลยคนที่เกิดวันอังคารนะคะมีอะไรหลายๆอย่างดีๆเข้ามาเยอะนะคะแต่แลกกับความขยันแล้วก็สุขภาพมันเข้ามาแบบตุ้มตามทีเดียวมีงานมีธุรกิจมีโปรเจกต์มาให้คุณเลือก สี่ห้า อย่างซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยคุณจะต้องสละเวลานอนสละเวลาในการใช้ชีวิตโฟกัสกับเรื่องงานแล้วคว้าโอกาสให้ได้นะคะเป็นโอกาสที่คุ้มมากๆนะคะอีกอย่างหนึ่งคนที่เกิดวันอังคารนะคะไปแนะนำนะคะให้ไหว้พระพิฆเนศพระกฤษณะนะคะจุดธูปสิบหกดอกถวายเครื่องดื่มชูกำลังบุหรี่หนึ่งซองจะช่วยเสริมในเรื่องของสุขภาพการงานการเงินแล้วที่สำคัญบางทีเราทำงานเราทำด้วยตัวคนเดียวไม่ได้เราจะต้องมีผู้ร่วมงานมีบริวารที่ดีนะคะให้ขอเรื่องนี้โดยตรงคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะสิ่งแรกนะคะที่อยากให้ดูแลตัวเองดีๆนะคะก็คือในเรื่องของการเจ็บบริเวณหน้าอกให้ระวังในเรื่องของกรดไหลย้อนพวกเส้นเลือดหัวใจนะคะหรือว่ามีเรื่องของเส้นเลือดหัวใจที่มีอาการอุดตันหรือตีบส่วนใครที่เช็คแล้วยังไม่เจอเรื่องแบบนี้แต่มีเกณฑ์ในเรื่องของคุณไสยอะไรก็แล้วแต่นะคะอยากให้สวดมนต์นะคะคาถาท่านยมนะคะเก้าจบนะคะเพื่อขอในเรื่องของความเป็นสิริมงคลให้ท่านช่วยดูแลในเรื่องของสุขภาพนะคะสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรที่เข้ามาทำร้ายนะคะถ้าคุณเกิดวันพุธกลางวันแล้วเป็นปีชงในปีนี้นะคะคุณจะต้องทำบุญเยอะๆแนะนำให้สวดคาถากรณียเมตตาสูตรแล้วตามด้วยพาหุงแล้วก็กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณบางคนถ้าโดนของนะคะจะมีความรู้สึกว่าเงินหายลูกค้าหายแก้ตามที่ปายบอกเนี่ยจะแก้ได้ถือว่าครอบคลุมมากขึ้นแล้วก็คนที่เกิดวันพุธกลางคืนอยากให้ดูแลตัวเองมากๆในเรื่องของความรักมีมากกว่าหนึ่งหรืออาจจะมีมากกว่าสองระวังอยากให้เคลียร์ให้ดีนะคะตัดได้ก็ตัดจะมีเหตุจากเรื่องของความรักทำให้เสียใจที่สำคัญระวังเรื่องของเสียชื่อเสียงด้วยคนเกิดวันพุธกลางคืนนะคะปายแนะนำให้ไหว้พระพรหมหรือพระอินทร์ในช่วงเย็นนะคะตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปจุดธูปนะคะสีดำทั้งหมดสิบหกดอกหรือส สามสิบหกดอกคาถาลองเปิดตามอินเทอร์เน็ตดูนะคะสวดสี่จบป้องกันอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนให้เอาหลอดไฟทั้งหมดเก้าหลอดเอาไปถวายที่วัดนะคะหรือสถานที่ที่มีการปฏิบัติธรรมมีเสียงสวดมนต์นะคะเรื่องพวกนี้จะดีขึ้นต่อมาค่ะคนที่เกิดวันพฤหัสยานพาหนะนะคะทุกประเภทที่มีสีน้ำตาลสีอิฐสีแดงก็สีบรอนทองแล้วมีทะเบียนเลขสี่เลขหกหรือเลขเจ็ดอยู่ในหมายเลขทะเบียนอยากให้ไหว้แม่ย่านางรถเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่ว่าคุณจะเอาไปจอดทับกับสถานที่ที่มีคนเขาเคยเสียชีวิตแนะนำหลีกเลี่ยงนะคะก็คือให้ไปจอดรถกลางแดดห้ามไปจอดใต้ต้นไม้ใหญ่ห้ามไปจอดใต้อาคารที่มืดๆล้างๆเปลี่ยวๆนะคะแค่นี้คุณก็ปลอดภัยแล้วนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสสุขภาพบริเวณช่องปากนะคะไม่ว่าจะเป็นฟันหรือว่าเส้นประสาทฟันอะไรก็แล้วแต่นะคะรีบรักษาก่อนนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะปายอยากให้ไหว้พระพุทธเจ้าปางเสวยสุขก็คือปางวันอังคารตรงนี้นะคะให้ขอในเรื่องของความสุขสบายความปลอดภัยจากอุบัติเหตุเอาดอกบัวตามจำนวนวันเกิดของตัวเองจะพับหรือไม่พับก็ได้นะคะแล้วก็เอาไปถวายขอพรได้เลยค่ะต่อมานะคะคนที่เกิดวันศุกร์ปีดังนี้นะคะปีมะแม่ปีมะเสงปีวอกปีฉลูให้ระวังในเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะกระดูกที่ไม่ใช่ข้อใหญ่แสดงว่าเป็นข้อนิ้วแล้วก็พวกฟันทั้งหลายมีเกณฑ์ใส่เฝือกได้นะสำหรับคนที่เกิดสี่ปีแนะนำนะคะให้ไหว้พระแม่กวนอิมท่านจะช่วยปกป้องคุ้มครองคุณในเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นที่ทำให้คุณจะต้องเจ็บตัวง่ายๆก็อยากให้ดูแลในเรื่องของอาหารการกินโดยเฉพาะปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคเกาต์นะคะนี้อันตรายนิดหนึ่งต่อมาค่ะคนที่เกิดวันศุกร์แล้วไม่ใช่สี่ปีที่ไปแนะนำไปเมื่อกี้มีเรื่องของการประชุมการพูดคุยหรือการที่จะต้องติดต่อค้าขายกับคนที่เป็นต่างชาติต่างภาษาถ้าสมมติคุณพูดภาคกลางแล้วเขาก็พูดภาษาใต้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ถือว่าต่างถิ่นต่างภาษาแล้วนะคะยิ้มเข้าไว้อย่างหงุดหงิดมีผลกระทบค่อนข้างเยอะนะคะในเรื่องของการงานหรือการเจรจาอะไรสักอย่างเพื่อเก็บผลประโยชน์เอาไว้ใช้ในอนาคตแนะนำนะคะให้คนเกิดวันศุกร์ไหว้พระปางนาคปรกเพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยปกป้องคุ้มครองคุณทั่วทุกสารทิศก็สวดมนต์บทกรณียเมตตาสูตรบ่อยๆนะคะตรงนี้ก็ช่วยได้ค่ะต่อมาค่ะคนที่เกิดวันเสาร์ให้ระวังนิดนึงนะคะช่วงเวลาวันจันทร์ตั้งแต่ห้าโมงเย็นสี่สิบห้านะคะจนถึงสามทุ่มยี่สิบห้านาทีใครขับรถแล้วชอบหลับในนะคะมักจะเกิดเหตุบริเวณช่วงเวลานี้ถ้าคุณได้ยินเสียงจิ้งจกทักได้ยินเสียงเคาะประตูเสียงอะไร หล่นร่วงอะไรแปลกๆห้ามทักเด็ดขาดนะคะเดี๋ยวของเข้าตัวนะอันนี้ต้องเก็บเงียบๆไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นช่วงเวลาที่ปายบอกไม่เหมาะกับการลงทุนใครที่จะซื้อหุ้นหรือตัดสินใจซื้ออะไรก็แล้วแต่อย่าไปกดยืนยันในช่วงเวลาที่ปายบอกมีสิทธิ์วันล่วงเห็นเห็นคาตากันเลยแนะนำว่าให้คนเกิดวันเสาร์นะคะหาลูกแก้วนะคะที่เป็นสีใสๆวางไว้ที่หิ้งพระเอาน้ำราดใส่ถ้วยนะคะเอาถ้วยไปเทกรวดน้ำพยายามราดน้ำลงที่ลูกแก้วบ่อยๆขอพรจากพระประธานที่บ้านของตัวเองนะคะสวดมนต์บทยอดพระกันไตรปิฎกเรื่องของการเงินการงานแล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยจะหายไปเงินจะดีขึ้นปัญหาในเรื่องของหนี้สินจะคุยได้ต่อมาคนที่เกิดวันอาทิตย์ให้หลีกเลี่ยงนะคะสีเหลืองสีแสดสีครีมสีแดงมีเกณฑ์จะมีอุบัติเหตุหลีกเลี่ยงแค่ไม่ใส่เสื้อสีนั้นแล้วก็ไม่ประมาทแค่นี้คุณก็ปลอดภัยแล้วนะคะใครที่ชอบทานอะไรที่มีลักษณะเป็นเม็ดเช่นถั่วลูกอมเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะมันกำลังจะเกิดโรคอะไรชนิดหนึ่งในตัวคุณแล้วนะคะควรที่จะไปตรวจเราแพ้อะไรบ้างนะคะอยู่ดีๆคุณก็แพ้ในสิ่งที่คุณไม่เคยแพ้แล้วคุณก็ยังจะทานแบบนั้นต่อไปทำให้ร่างกายเนี่ยมีอาการป่วยต่อไปเรื่อยๆอันนี้ถือว่าทำให้ดวงของตัวเองเนี่ยพังแนะนำคนเกิดวันอาทิตย์นะคะให้ไหว้เจ้าที่ที่บ้านนะคะตายายจุดธูปห้าดอกนะคะศาลพระภูมิจุดธูปเก้าดอกนะคะหรือว่าหกดอกก็ได้นะคะถวายบายศรีปักชามบ่อยๆนะคะแล้วก็ขอให้ท่านเนี่ยคุ้มครองตัวคุณแล้วก็คนในบ้านให้มีโชคดีให้มีโชคลาภเงินทองนะคะแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆอยู่ในบ้านอะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะ